หนีไปซะ เบล รักแท้ไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับฉัน เจ้าชายลำดับที่สอง ชวาลิเยมิเชล ไม่ว่าเบลจะเลือกใคร ในอนาคตคนที่จะได้เป็นราชาก็คือฉัน ถ้าไม่อยากถูกฆ่า ก็จงระวังตัวไว้ให้ดี ทั้งที่รู้ว่าถูกแกล้ง ก็ยังมาอยู่ใกล้ฉันอีก พออยู่กับหล่อนแล้ว เหมือนฉันจะโง่ตามไปด้วยเลย สัตว์ร้ายย่อมทำตัวสมกับสัตว์ร้าย การชุ่มโชกไปด้วยเลือดนี่ก็เข้ากันดีเนี่ย ฉันยอมรับ ผู้หญิงที่มีค่าพอจะได้รับความรักจากพระราชา มีแค่หล่อนเท่านั้น บอกฉันที ความรักที่แท้จริงคืออะไร?